สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้เดี๋ยวจะมาพามาทำเป็นข้าวเหนียวมันนะครับผมแต่ว่าสามารถทำมาทานแบบเป็นเหมือนข้าวเหนียวมูลได้ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวเหนียวมันกันนะครับ อันนี้ย่าจะทำให้ดูเป็นแบบวิธีแบบของแกนะครับผม แล้วก็ ข้างน้ำสะอาดสะอาดมันเดือดแล้วเรียบร้อย เราก็ไปล้างข้าวสารข้าวเหนียวนะล้างให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็น้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องแช่ข้าวสาร นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ย่าทำให้ดูนะครับผม สูตรคุณยายทองดี ใส่เกลือไปในกะทิเลยใส่เกลือไปในกะทิ
น้ำไม่ก็ร้อนให้ที่
แล้วก็เอาออกเลย สักพักหนึ่งพอเราแช่ไปใส่ในหม้อไปสัก5 นาทีแล้วก็ออกเลย ปิดฝาเรียบร้อย ลิน นี่ก็จะมีกะทิกระบ้านนี่แหละ กะทิสดมาปลามะพร้าวกระบ้าน
ไหนอะ ไหนไหนไหนใหม่
แล้วก็ใส่เกลือทำไม่ยากเลยนี่พอต้มไปสัก5 นาทีปั๊บก็
โอ้ยหวง
อยากทำอย่างนี้เลย ก็คือมันหุงข้าวเจ้าบ้านเองนี่แหละพี่น้อง
โอ้ งานปวดที่แท้
ไม่แช่ดอกย่า
แม่เดี๋ยว
น้ำสะอาดใส่คั้นเอาแต่หัวกะทิอันนี้ก็จะมีเกลือใส่เกลือไปนะครับผมแค่นี้สูตรย่าสูตรแบบง่ายย่าบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมัน ไม่ใช่ข้าวเหนียวมูลนะครับผมเป็นสูตรทำตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเหมือนเป็นข้าวเหนียวมูลไม่ใช่ เป็นข้าวเหนียวมันนะครับผมคล้ายๆข้าวเหนียวมูลแหละพี่น้องแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวมูข้าวเหนียวมันนะเป็นว่าจังซี่
แต่ของที่เป็นไงสั่งแม่มันเถอะ
แต่กองฉันลืมเอามาให้เดี๋ยวย่า
นี่
นี่
โอ้ยเอาไว้โน่นก็ไว้เถอะ
นี่ทำแบบนี้เลย เรียบร้อยย่าเอาอะไร
คู่น้ำให้อยู่
ระวังแฉะ ดูต้องกะดูนะว่ามันจะแฉะไม่แฉะตอนที่เราข้าวเหนียวใส่เราก็อย่าไปค้างใส่หม้อไว้นาน เราต้องกลัวระวังมันแฉะด้วย ถ้าข้าวเหนียวใหม่นี่ก็ต้องเอาขึ้นเลย นี่นะข้าวเหนียวเก่าก็ทิ้งไว้หน่อยสัก3 4 5 นาทีก็ว่าไป มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณว่าเราหุงหม้อเบอร์อะไรเนาะ อันนี้หม้อเบอร์27เด้พี่น้อง22นี่เราแต่หัวมันนะพี่น้องนี่ เราก็เอาไม้คัดหม้อขาวทัพพีมาคน ให้กะทิมันเข้าไปในเนื้อ เขาเรียกว่าข้าวเหนียวมันนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวมูนก็คือจะต้องมีหัวกะทิมาราดแต่ไม่ตอนกินกับเขากินกับมะม่วงอ่ะพี่น้องแต่ถ้าข้าวเหนียวมันก็จะไม่ใช่ก็จะตัก
ไม่ได้ใส่
ก็ จะนึ่งแบบนี้เลยกินเหมือนข้าวเหนียวทั่วไปเหมือนกินข้าวนี่แหละทั่วไปแต่มันจะมันนะครับผมแต่เราก็สามารถไปกินกับข้าวเหนียวได้ไปกินกับมะม่วงได้พูดผิดขออภัย
ไม่ได้
เสียงข่อยกับ
มันไม่ได้ใส่น้ำตาล
มันเป็นหวัด ไม่ได้ใส่น้ำตาลนึงเนาะน้ำตาลเราจะใส่ทำไมใหญ่จะกินกับข้าวเหนียวก็หวานแล้วโอเค
กูไม่อยาก กูไม่อยากกูมาใส่น้ำตาล
เนาะ ถ้าใส่น้ำตาลจะเสียเลยนะย่าเนาะ เพราะที่บ้านไม่ค่อยกินน้ำตาลกัน
เยอะไหมเนาะ
ใช่ดอกพอดีแหละ
จืดที่ยังน่ะเอ๋ยมะพร้าว
คั้นใส่ลงไป เอาแต่หัวมัน นี่ มันตุ้ยเลยแหละทีนี้
เขาได้มันคืออยากแกะดูเกลือนั่นน่ะ
นี่แล้วก็คน พอดีแล้ว พอแล้วเดี๋ยวใส่อีก เดี๋ยวเราก็จะไปข้าง มันข้างขาวทั่วไปแล้วใบตองใส่ข้างบนก่อน มันติดฝาหม้อใช่ไหมย่า เราก็จะไปข้าง นี่มันดังแชร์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 เลยทีนี้ ย่าอายุ80กว่าแล้วนะครับแข็งแรง
ต้องค้างแบบนี้
ยกมาข้าง ข้างมันข้างหุงข้าวเจ้าต่อไปแต่นี่มันจะคว่ำลงอย่างนี้เลย
ไม่แฮมก็ช่างมันหมอถูเอา
นี่ คือแต่ว่ามันจะแบบคว่ำลงไปลึกอย่างนี้หน่อยนะครับนี่
แล้วก็ไปลูกมาค้างค้างค้างนี่ก็ค้างค้างนี่แล้วก็ค้างอย่างนี้
ใช่
ค้างอย่างนี้
กลับไปเรื่อยๆ
โอ้ เขามันเป็นเล็บอยู่เนาะ
โอเค กลับไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็กลับอีก ร้อนเด้อ ก็กลับอีก ร้อน โอเค กลับไปเรื่อยๆ พลิกไปเรื่อย ตะแคงไปเรื่อยๆ พี่น้อง อ้อมนะครับ เราจะเปิดกันแล้ว เปิดยงยงดูไหม ยงยงคืออะไร <laughs> ยงยงคืออะไรวะ <laughs> ยงก็คืออย่างงี้แหละพี่น้อง นี่ เขี่ยดู นี่ ยงยงก็คืออย่างงี้พี่น้อง นะ นี่เขาเรียกข้าวเหนียวมันไหม สุกแล้วเนี่ย แต่เราจะค้างไปอีกนะพี่น้อง ค้างอีก ข้างๆ มันจะเป็นข้าวดงข้าวดัง อู้ แซ่บพี่น้อง จะบอกให้ ลองไปทำทานดู สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะค้างอีกสักหน่อย ค้างอีกสักหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ใบตองก็ใส่เหมือนเดิม เพราะว่าฝาหม้อจะไม่ต้องติดเนาะ ข้าวเหนียวมันก็เสร็จแล้ว เราสามารถเอาทานได้เลยนะครับผม ก็ทานเปล่าๆ นี่แหละนะครับผม คุณย่าชอบทำทาน ทีนี้เรา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามะม่วง เราสามารถมาทานกับมะม่วงได้ ข้าวเหนียวมันจะไม่ใช่ข้าวเหนียวมูนนะครับผม แต่สามารถทำมาเป็นข้าวเหนียวมูนได้ ก็ด้วยการที่แบบว่าเราก็เอามะม่วงใส่ไป แล้วเราก็สามารถทำน้ำกะทิราด ในน้ำกะทินั้นก็จะมีน้ำตาล มีเกลือลงไปนะ ชอบความหวานก็ใส่ลงไปนะผม หรือว่าเราตอนที่เราจะหุงข้าวน่ะ ตอนที่จะหุงข้าวเราสามารถใส่น้ำตาลไปในนั้นเลยก็ได้ แต่ในคลิปไม่ได้ใส่ ใส่แค่เกลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามะม่วงที่บ้านหวานมาก ไม่ใช่หวานธรรมดา แต่หวานมากๆ เลย ปีนี้หวานจริงๆ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับผม แต่ว่ามีคุณอานะครับ อาผู้หญิงชอบความหวาน ก็เลยทำกะทิราดหน่อย เพราะความมัน ก็สีสันน่าทานไหมครับ ลองทำทานดู จะเป็นข้าวเหนียว อันนี้ก็จะเรียกเป็นข้าวเหนียวมันมากกว่านะครับผม แต่ว่ามาดัดแปลงทำเป็นข้าวเหนียวมูนได้ ก็อร่อยเหมือนกัน ลองไปทำทานดูนะครับผม ก็ฝากช่องน้อยๆ ด้วยนะครับ